อยู่ที่เลควิวเขาเขียวนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์นะ นี่ใครเอาเต็นท์มากางก็เข้ามาก็มายืมรถเข็น ขนสัมภาระตรงนี้ได้ ตรงนี้เป็นบ้านโดม ไม่ใช่บ้านโดมดิเต็นท์โดม วินวินบอกสนใจ เดี๋ยวจะจองแล้วมาทักกัน นี่ แต่วันนี้ไม่ได้จองนะ นี่ดูที่มีอะไรมั่งเอ่ย
ตรงนี้พักพักได้ตั้งสี่คนน่ะ มีหมดเลยตู้เย็น
อุ้ย มองเห็นไหมอ่ะมองเห็นไหมเนี่ย
มองเห็นมองไม่เห็น
ไม่เห็นเนาะ นอนได้กี่คน
สี่
ห้าคนหนึ่งสองสามสี่
สี่คนมีโต๊ะกินข้าว มีแอร์ มีตู้เย็น เห็นอะไรมั่งอะวิน มีโต๊ะกินหมูกระทะข้างหน้านะ อ่ะวิน วิน ไปดูไปดูตรงนู้นที่มีอะไร ไปดูที่บ้านบ้านพักมีกี่ที่ มีเต็นท์สองคนด้วยเหรอ อันนี้เป็นบ้านแบบ แบบเป็นหมู่คณะนะ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนู่นน่ะ เต็นท์เต็นท์โดมริมน้ำก็มีนะ เห็นไหมนี่ เห็นไหม
สองคนจะไม่มีตู้เย็น
ห้องน้ำรวมหมดเลยใช่ไหม
ใช่ สองคนจะไม่มีตู้เย็นป้า
ห้องน้ำรวม
แต่จะมีแอร์ไม่มีตู้เย็น
อืม ไม่รู้กล้องมองเห็นไหมเนาะ ไม่น่าเห็น เวียวินวิน ไปดูทะเลสาบกัน
ครับ
อ๋อมีเต็นท์โดมเพียบเลย
เออ เออเออ
เต็นท์โดมติดติดติดแอร์ทุกหลังนะ แต่ห้องน้ำห้องน้ำใช้รวม โอ้นี่เยอะเยอะอยู่ มีที่เยอะอยู่ เขามีบ้านหลายแบบมากเลยนะ นอกดาวก็มี เวียนมานี่แล้ว นู่นมีสนามเด็กเล่น เด็กน่าจะชอบ นี่นี่ลานกลางเต็นท์ สายแคมปิ้งเหรอ แคมปิ้งเราไม่ถนัดเลย กลางทีไรเต็นท์ขาดทุกที ไหนมาดูดิ วินวิน แม่ แม่ อันนี้เป็นเต็นท์นะ เต็นท์แบบเปิดมาก็วิวนี้เลยนะ นี่ วิวทะเลสาบ มีเรือให้ขี่ แม่ไปถ่ายรูปตรงนี้หน่อยสิ นี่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 ป้ายเนี่ย แม่ นี่นะอันนี้จุด จุดถ่ายรูปเขาเด้อ นี่เห็นไหม ป้ายเลควิว นี่ทะเลสาบใหญ่อยู่นะ ไม่เล็กนะเนี่ย หน้าหนาวน่าจะแจ่มน่าดู มีเรือให้ขี่ด้วย อุ้ย
ล่วงลงไปละ
แม่จะหล่นไหม
ไม่หล่นหรอกอ่ะวิน ก้าวอ่ะ
วิน
ก้าว
เดี๋ยวแม่แม่กระโดดลงไปก่อนดิ เอาโชว์ก่อนดิโอ้โหจะให้ลูกเทสได้ไง ขาดจังแควกเลยดูโน่นโน่นโน่น
ถ่ายนั่ง
คราวหน้าเราจะมานอน
อย่าลืมกดตามช่องวินเฟมิลี่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
อ่า โอเคครับคราวหน้านะ
ค่ะ
วินคราวหน้าเราจะมานอนหลังนี้นะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวรอหน้าหนาวเราจะมานอนหลังนี้กัน
เอามามาไปด้วยดิ
อ่ะ
ไม่เห็นละ
อ๋อนี่เป็น นี่เป็นห้องแบบ
ที่เรือที่มันอยู่บนต้นได้ยินแล้ว
ห้องแบบเป็นตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหม วิน ใช่ไหม ห้องแบบเป็นตู้คอนเทนเนอร์ โอ้ไม่ร้อนเหรอ
เออมีแอร์ข้างใน
มีแอร์แล้วกดแอร์จะเย็นนะเนาะ มีสนามเด็กเล่นนะ เด็กๆน่าจะชอบ อ่ะโอเค วันนี้ไม่ได้มาพักนะ มา survey เฉยๆ นี่รถเข็น
ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำลานจอด
ห้องน้ำรวมนี่ไง
ห้องน้ำไหนอะ วิ่งอยากยาวต้องถึงเที่ยงแล้ว
ไปะอ่ะแม่ ไปแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ